พามาดูคอมตู้ปลาแนว panoramic เครื่องนี้ครับผมว่าสวยงามแค่ไหนมีของแต่งอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าคอมตู้ปลารุ่นนี้เป็นคอมตู้ปลารุ่นแรกของช่อง adpok เลยนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่สั่งประกอบคอมกับ adpok adpok ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ดูครับจุดเด่นด้านหน้าเป็นแนวกระจก panoramic นะครับ เห็นภายในเครื่องทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านเฉียงเห็นทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามจริง ๆ ครับเครื่องนี้ ด้านหน้านะครับมองเข้าไปจะเห็นสายถักสีขาวเทานะครับ เป็นสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ คุมโทนสีดำขาวได้สวยงามมากๆ ในส่วนของสายไฟเลี้ยงการ์ดจอก็มีเช่นกันนะผมสีขาวเทา และอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือชุดระบายความร้อนด้วยน้ำที่มีหน้าจอ LCD ในราคาย่อมเยานะครับ สามารถปรับวิดีโอหน้าจอได้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบแสดงสถานะต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยครับผม ชุดน้ำตัวนี้เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตอนนะครับ จะเห็นไฟรอบพัดลม1จุด แล้วก็ไฟเส้นด้านข้างของพัดลม1จุดครับบอกเลยว่าสวยงามพรีเมียมสุดๆ ในส่วนของไฟล์ที่กำลังเล่นอยู่นะครับ adpok ก็ไปโหลดมาจากเน็ตแล้วก็เอาขึ้นหน้าจอนะครับ สวยงามมากนี่ครับในส่วนของตัวโปรแกรมเราก็สามารถปรับได้หลากหลายโหมดเลยที่ตัวโปรแกรมเขามีให้นะครับนี่ adpok ชอบตัวนี้มากเลย แนวอวกาศครับกด run ปุ๊บรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับเห็นไหมดูทีเนี้ยเข้าธีมสีขาวมากๆครับทุกคนเห็นไหม นี่สวยงามครับ มาดูใกล้ๆครับเห็นไหมมันก็จะมีแอนิเมชันแบบ ดาวหมุนล้อมรอบครับผมพร้อมเกล็ดหิมะอะไรเงี้ยนะในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมก็คุมโทนสีขาวครับสวยจริงๆการ์ดจอผมเป็นการ์ดจอยอดนิยม RTX 4060 สีขาวครับเจาะร่องในการระบายความร้อน ด้านใต้ก็จะเห็นพัดลมที่มีไฟ RGB นะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตนะครับใส่แรมได้4แถวรองรับ CPU Intel Gen 13 Gen 14 นะครับใส่ M.2 ได้หลายตำแหน่ง ในส่วนของการปรับโหมดไฟนะครับเราก็สามารถปรับได้ทั้งรีโมทแล้วก็เมนบอร์ด sync อันเนี้ยผมใช้เมนบอร์ด sync อยู่แต่ถ้าเราจะใช้โหมดที่มากับตัว control เราก็กดปุ๊บนี่ก็จะเป็นโหมดที่เราปรับผ่านตัวรีโมทนะครับแต่ถ้าอยากปรับให้มันหลากหลายก็เมนบอร์ด sync ไปเลยนะครับแล้วก็คุมผ่านตัวโปรแกรมนะครับนี่ก็มีโหมด rainbow rainbow อย่างนี้นะครับ ปรับ fan speed ปรับ LED speed ได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูโหมดเมนบอร์ด sync กันครับนี่นะเดี๋ยวพอจะเปลี่ยนให้ดูแดง เหลือง เขียวฟ้า น้ำเงิน ม่วง ส้ม ขาวเห็นไหมครับ ปรับได้ทั้งระบบเลยครับในเรื่องของคอมตู้ปลาไว้ใจ adpok อย่างแน่นอนนะครับ adpok sync ไฟให้ทั้งระบบนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะปรับไม่ได้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนนะผมเคยแบบไปสั่งจากร้านอื่นมานะครับแล้วมันปรับไม่ได้ก็มาให้ adpok แนะนำวิธีแก้กันไปแต่ถ้าอยากจบนะครับแนะนำไลน์ adpok เลย adpok เนี่ยประกอบคอมตู้ปลามา หลายร้อยเครื่องแล้วนะครับ ไว้ใจในฝีมือไว้ใจในคุณภาพได้อย่างแน่นอนครับ พร้อมงานเก็บสายไฟอย่างดี และการแนะนำการใช้งาน เอาละถ้าใครสนใจสั่งคอมตู้ปลานะครับ ก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้สวยๆแบบนี้นะครับ แนะนำเตรียมงบอย่างต่ำสัก 35,000กำลังดีนะครับ จะได้ทั้งสวยทั้งแรงสเปคยอดนิยม เล่นเกมปรับสุดทุกเกมเลยครับ หวังว่า adpok จะได้ให้บริการลูกค้าที่อยากได้คอมตู้ปลาแบบนี้สักเครื่องนะครับ ได้ลงช่อง adpok แน่นอนสวยๆเลย